อันนี้เป็นครั้งที่สามที่พี่น้องถามมาถามว่าเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งคืออะไร
อ่า อีกแล้ว
ครับ พี่น้องถามว่าเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งคืออะไร
เอ๊พี่น้องไม่ได้ฟังเราเราชี้แจงเราตอบ
เพราะว่ารู้สึกว่าสองอาทิตย์แล้ว
อ่าอาทิตย์อาทิตย์เข้าอาจารย์รชดีนกับ
เราชดีนครั้งหนึ่งแล้วกับผมหนึ่งครั้ง
อ่า
แล้วก็ครั้งนี้
แล้วนี่ถามอีกแล้ว
ครับ
คือเรา คือไม่ใช่อะไรหรอกเรา เราเกรงว่าพี่น้องที่เคยฟังคำชี้แจงแล้วก็อะไรอีกแล้ว ทำไมไม่พูดเรื่องอื่นกันบ้าง
ครับ
แต่พี่น้องได้ชมรายการของเรามันจากหลายที่ก็เลยถามมาจาก คนละทิศคนละทางแต่ถามในเรื่องเดียวกัน
ครับ
เอางี้เราตอบสั้นๆแล้วกันโอ้เดี๋ยวก่อนวันนี้วันวันนี้เมื่อตอนเช้าผมไปบรรยายที่มัสยิดไคริสซุนนะห์ลาดบัวขาว
ครับ
อ่าก็เขาก็ให้ชี้แจงในประเด็นนี้ผมก็ชี้แจงไว้อย่าง ชนิดที่อะไร เวลามีที่จะพอจะ
ค่อนข้างละเอียด
พอจะชี้แจงได้อะ
ครับ
ตามเวลาที่มันมีชั่วโมงครึ่งมั้งเกือบสองชั่วโมงอะแหละ
ครับ
แล้วเห็นเขาเอาลง YouTube กันนะ พี่น้องก็ลองไปเปิดดูลองไปศึกษาดู ก็จะให้เราคุยเรื่องนี้โดยละเอียดเนี่ยนะ
ครับ
จนกระทั่งเวลาหมดอะ
ครับ ไอ
เราก็คุยจนหมดเวลาแหละ
ถ้าเข้า YouTube นี่ให้ search คำว่า
ไม่รู้สิ ผมไม่ค่อยเป็นเรื่องอย่างนี้
เพราะเพราะบางทีเข้า YouTube นี่คือมันต้อง search หาคำ
เออเหรอ
ครับ
ผมไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะลองดูถ้าเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเจอไหม
ก็ได้เพราะว่า เขาเขาส่งส่งลิงก์ ส่งลิงก์มาให้ เขาเอาขึ้น YouTube แหละแต่ว่าพี่น้องคนรุ่นใหม่ก็คงจะคงจะ
ครับ
คงจะชำนาญน่ะแต่ผมมันคนรุ่นเก่าหน่อยละบางทีไม่ค่อย ไม่ค่อยชำนาญ เอางี้อาจารย์อามีนมัวแต่กดดูเองเราคุยกับพี่น้องทางบ้าน
ครับ
นี่ไปนั่งกดดูเอง
คือจะจะจะดูไงว่ามันหาด้วยกับคำว่าอะไร
ฮะ
แล้วพี่น้องจะได้หาเจอ
อ่า พี่น้องเข้าไปดูฮะ คนสมัยใหม่เขาเก่ง
ครับ
ปั๊บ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 เอางี้เราเราเราพูดง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะ เราบอกว่าไอ้เจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่คำนบี
ครับ
แล้วถ้าเป็นคำนบีจริงๆเนี่ยเป็นยังไงอ่ะ เจ็ดสิบสาม
ลบหนึ่ง
ลบลบหนึ่ง
ลบเจ็ดสิบสอง
ลบเจ็ดสิบสองเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
อ่านั่นนั่นคือคำของท่านนบี เห็นไหมเพราะงั้นไอ้เจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งไม่ใช่คำนบี
ครับ
ปัญหาก็คือว่าแล้วทำไมเราไม่เอาคำของท่านนบีเอามามาสอนล่ะ ทำไมเราไปเอาคำอื่นที่ไม่ใช่วะฮีของอัลลอฮ์ไม่ใช่คำของนบี เอามาเล่นแร่แปรธาตุให้มันต่างไปจากวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ที่นบีบอก หน้าที่ของเราก็คือต้องปกป้องแล้วก็เผยแพร่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอน
ครับ ก็คือถ้าที่ถูกต้องคือเจ็ดสิบสามลบเจ็ดสิบสองเหลือหนึ่ง
คือหะดีษ ที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายหลาย หลายสายรายงาน ในระดับซอฮาบะห์ก็หลายคนในระดับตาบีนตาบิตาบีนก็ก็หลายคนซึ่งในแต่ละรายงานเนี่ยมันเป็นรายงานที่สนับสนุน ซึ่งกันและกัน
ครับ
ในสำนวนคำรายงานที่อาจจะเหลื่อมล้ำกันไปบ้างต่างกันไปบ้างแต่วัตถุประสงค์และเป้าหมายคืออันเดียวกันก็คือ เอ่อเจ็ดสิบสาม ประชาชาติฉันจะแตกเป็นเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสองไม่รอดเหลือหนึ่งเดียวที่รอด
สิบสาม
ใช่ไหมส่วนก็มีอีกสำนวนคำรายงานหนึ่ง
ครับ
ที่ เป็นคำรายงานที่สำนวนตรงกันข้ามกันเลยกับ ซอฮีฮ์เนี่ย สำนวนคำรายงานที่บอกว่าประชาชาติฉันแตกเจ็ดสิบสามเหมือนกัน
ครับ
กุลลุฮุมฟินญันนะ
เป็น ครับ
ทั้งหมดได้เข้าสวรรค์หมดเลยอิลลาวาฮิดะเหลือ
กลุ่มเดียว
กลุ่มเดียวที่ไปนรก
ลงนรก
ก็เป็นสำนวนคำรายงานที่ที่แย้งแหละ
ครับ
แย้งกับซอฮีฮ์ปรากฏว่านักหะดีษเขาตรวจสอบนะ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงปรากฏว่าไอ้ต้นเนี้ย ที่บอกว่าไป อะไรไปไปสวรรค์เจ็ดสิบสองลงนรกไปหนึ่งไอ้ต้นเนี้ย มันไม่ซอฮีฮ์นอกจากไม่ซอฮีฮ์แล้วมันอยู่ในสถานะเมาดูะเป็นหะดีษมักซูบมักซูบะเป็นหะดีษเก๊เป็นการโกหกมดเท็จ
ครับ
แต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็อ้างว่านบีพูดได้ไหมแล้วมันก็ยังไงอ่ะ
นบีกล่าว
เนื้อหาของมันเนี่ยในทางภาษาหะดีษก็เรียกว่ามันชาซ ชาซก็คือมุคอลาฟะตุซิกะห์
ครับ
ก็คือมันตัวมันน่ะบูเรแล้ว และมันก็ไปไปค้านไปแย้งเป็นคำ เนื้อหาของมันไปค้านไปแย้งกับที่ซอฮีฮ์ ว่างั้นเอามาเป็นหลักฐาน
หลักฐานไม่ได้
ไม่ได้เลยจะเอามาง้างไม่ได้จะเอามาอธิบายไม่ได้เลยมันคนละขั้วมันคนละทางเราเรียกว่าเป็นคำรายงานที่มันตนากุตกัน
ก็ไม่ได้ ครับขัดกัน
ขัดกันสวนทางกันแล้วตอนนี้ถ้าในกรณีที่มันเป็นหะดีษซอฮีฮ์ถ้าซอฮีฮ์ต่อซอฮีฮ์มันไม่ตรงกันเนี่ยนักหะดีษเขาก็จะประสานหะดีษทั้งสองเนี่ยเข้าด้วยกันก่อนประสานได้ไหมก็เรียกแนวทางการประสานหะดีษ
ครับ
ถ้าประสานได้เอาประสานหะดีษถ้าประสานหะดีษไม่ได้มันก็จะต้องไปดูในบทนาซิกมันซูกฟิลหะดีษก็คือไปดูภูมิหลังของหะดีษว่า หะดีษอันไหนมาก่อนมาหลังมันอะไรอย่างไงใช่ไหมหรือไปดูผู้รายงานสิผู้รายงานในระดับซอฮาบะห์คนไหนมารับอิสลามก่อนได้ยินได้ฟังมาก่อนอะไรไงมีกระบวนการในการตรวจสอบในการเช็ค
ครับ
ถ้าในกรณีประสานไม่ได้มันก็เข้าสู่กระบวนการนาซิกมันซูกยกเลิกหะดีษต้นไหนจะไปยกเลิกต้นไหนอ่ะต้นที่มาหลังสุดล่าสุดคือฮุกกลมล่าสุดจะไปยกเลิกกับอะไร
ต้นแรก
อ่ะต้นแรกแต่ถ้าเป็นเรื่องบอกเล่า เป็นเรื่องบอกเล่าที่ไม่เกี่ยวกับฮุกกลมอันนี้ไม่ได้อยู่ในกระบวนการนาซิกมันซุกนะ
ครับ
คือถ้าในกรณีที่ฮุกกลม มันค้านมันแย้งกันก็ นั่นแหละมันเข้าเข้าสู่กระบวนการ
เข้าสู่กระบวนการ
ตอนนี้ไอ้หะดีษที่บอกว่าอะไรนะไปสวรรค์เจ็ดสิบสองลงนรกหนึ่งเดียวอ่ะอันนี้ มันไม่ได้ค้านนะ
เพราะมันไม่ใช่
เพราะมันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หะดีษแต่มันอ้างว่านบีพูดเพราะงั้นก็ไม่มีนักวิชาการเขาเอาเอาเอามาประสานไม่มีนักวิชาการก็เอามาอะไร
นาซิกมันซู
มาเป็นหลักที่จะมายกเลิกอะไรยกเลิกไม่ใช่ ไม่ใช่มันอยู่นอกสารบบมีใครมาประพันธ์ขึ้นแต่งขึ้นแล้วมาอ้างว่านบีพูดก็เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ก็เท่านั้น
หน้าที่ของเราก็คืออย่าพูดให้มันแปลงไปจากคำนบีอย่าสอนให้มันให้มันมันออกไปจาก
คำของนบี
จุดประสงค์และเป้าหมายของท่านนบี
ครับ
นบีพูดคำอย่างนี้ก็ก็คืออย่างนี้อย่าไป ดัดแปลงตกแต่ง ให้มันมันมันเฉยไฉไปไปทางอื่นซะ
ครับ
อืม
ก็คือถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอย่างที่อาจารย์อธิบายครั้งที่แล้วก็คือเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งก็หมายถึงพวกกองฟางกองอะไรเนี่ยคือมันมีหลายกองแล้วก็เอามารวมกันให้มันเป็นกองเดียวกัน
อืม
อันเนี้ยไม่ใช่
อืม
แต่วัตถุประสงค์ของนบีก็คือ จะแตกเป็นเจ็ดสิบสาม
อืม
ลงนรกเนี่ยเจ็ดสิบสองเหลือแค่หนึ่งเดียวที่รอด
อืม
ไม่ใช่เอามารวม
อันนั้นอันนั้นกองฟาง
ครับ
ที่เอามารวมคือสำนวนในหะดีษเนี่ยเจ็ดสิบสามหักออกลบออกไม่ใช่ไม่ใช่เอาไป
ไม่ใช่ไปบวก
ไม่ใช่เอาไปบวกคนละเรื่อง
ครับผม ก็
คนละสำนวนกัน
หรือท่านพี่น้อง
เราอย่าไปเอาเอาคำใครสำนวนใครบรรทัดฐานใครเอามาล้มคำนบีอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ครับหรือพี่น้องต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือไปหาทาง YouTube
ใช่
เพราะว่าอาจารย์ได้ให้ข้อมูลไว้พอสมควรเท่าที่เวลาที่
ครับ
มีให้ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ
อืม อืม
ครับผมก็มีปล่อยแล้วใช่ไหมทาง YouTube
อืมมีคนส่งส่งลิงก์มาให้ผมให้ผมดูละคนที่เขาทำเขาทำ YouTube อ่ะก็ไปก็ไปดูกันแล้วกันนะ
ครับผม
หรือถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยากจะรู้แต่ว่ามัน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 หาไม่เป็นมันหาไม่เจอก็อาศัยลูกอาศัยหลานสิ
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจารย์อามีน
ง่าย
มีกันทุกคนเลยตัวเล็กตัวน้อยก็มี เล่นเฟซเล่นไลน์อะไรต่ออะไรกัน
<laughs> ใช่
มีแต่คนยุคเราๆหรือ ขึ้นไปที่ไม่ค่อย
ไม่ครับ
สันทัดอะไรเท่าไหร่แต่คนแก่บางคนน่ารักนะ
ส่งไลน์
คนแก่บางคนเล่นไลน์กัน เล่นไลน์เล่นเฟซก็โอเคแต่น้อยเป็นส่วนน้อย
ครับ
ตอนนี้ อยากจะศึกษาอยากจะรู้เรื่องนี้ก็อาศัยลูกอาศัยหลานเนี่ยเอ้ยเปิดให้โต๊ะหน่อยเปิดให้กี้หน่อย
ครับ
ไปดูซิเรื่องเนี้ยใน YouTube
เขาว่ายังไง
อ่ามันมันมีไหมอะไรไหม
หรือ หรือถ้าไม่รู้หัวข้ออะไร search ด้วยกับชื่อของอาจารย์ คือ search เป็นชื่อไปเลยคือออ่างจุดฟริดก็คือเดี๋ยวมันขึ้นมาให้เองแล้วพี่น้องก็เลือกเอา
อืม อืม นั่นเหรอ
มี
อ่าอืม
เดี๋ยวนี้ง่ายๆ
อ่าอ่าครับ
ครับผม ก็คำถามต่อไปถามพี่น้องถามท่านอาจารย์นะครับคริสต์มาสกับเมาลิดต่างกันอย่างไร
เอ่
อ๋อ
อ
ให้ search ด้วยกับหัวข้อว่าเจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งจริงหรือ
อ๋อ
อันนี้เจอเลย
อ๋ออันนั้นทีมงานเขา ลอง search ให้ดู
ลอง search ให้ดู
อ่า
ใช่ครับ
อ่าใช่ของวันนี้แหละมีรูปมีรูปอันนั้นด้วยอ่าเมื่อเช้านี่เองเออไวนะ
ครับ
เราเพิ่งบรรยายเมื่อตอนเลิกตอนตอนเที่ยงเออนี่แหละ อย่าเลิกตอนตอนเที่ยง มาตกตกเอ่อ ตกบ่ายนะตกเย็นก็มีเอาขึ้น
ตกเย็น ขึ้น YouTube
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมันทันสมัยนี่
ครับผม
เอ่อ search ได้คำว่า
เจ็ดสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
อ่า
จริงหรือ
อ่า
ก็ search คำนี้
โอเค